ที่2ของจอยนะคะ ตั้งแต่บินมาในรอบ 3 เดือน กรุงเทพ LAYOVER 16 ชั่วโมง ตอนนี้เราก็อยู่บนรถบัสนะคะ กำลังเดินทางไปโรงแรมเนาะ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะดูซิว่าจะออกไปไหนได้ไกลหรือเปล่า เพราะว่าเรามีเวลาจำกัดนะคะ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงโรงแรมกันแล้วค่ะ แปะคีย์การ์ดแล้วเข้าไปในห้องกันดีกว่า ห้องดูสดใสสว่างตามากเลยค่ะ นี่เป็นครั้งที่2แล้วนะคะที่จอยมา LAYOVER ที่กรุงเทพเนาะ ห้องก็จะคล้ายเดิมกับครั้งแรกที่มานะคะ นี่เราก็จะเอากระเป๋าเข้ามาเก็บในห้องก่อน ปิดประตูล็อกกลอนให้เรียบร้อยนะคะ ถอดรองเท้าแล้วก็มาสำรวจภายในห้องกันดีกว่าค่ะ ภายในห้องนะคะ ก็จะมีเตียงขนาดใหญ่1เตียงเนาะ มีห้องน้ำนะคะ ห้องอาบน้ำ มีตู้เสื้อผ้า ในตู้เสื้อผ้านะคะ ก็จะมีเตารีดแล้วก็ที่รองรีดค่ะ พอเปิดประตูก็จะมีไฟเปิดอัตโนมัติเลยนะ พอเราปิดปุ๊บไฟก็จะปิดอัตโนมัติค่ะ ตู้เสื้อผ้าอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะมีไม้แขวนเสื้อเนาะ แล้วก็มีชุดคลุมอาบน้ำให้2ชุดค่ะ มีตู้เซฟเล็กๆไว้ให้เราเก็บของเนาะ ภายในห้องน้ำก็เหมือนเดิมค่ะ จอยก็จะเช็คก่อนว่าน้ำอุ่นน้ำร้อนไหลไหม โอเค ไหลสบายใจเนาะ มีสบู่แชมพูให้นะคะ ทิชชู่ ผ้าขนหนูนะคะ ทุกอย่างโอเคนะ ห้องน้ำวันนี้นะคะ ไม่มีอ่างอาบน้ำเนาะ ก่อนหน้านี้ที่จอยได้พักคือมีอ่างอาบน้ำด้วยนะคะ มุมโต๊ะตรงนี้น่ารักมากเลย สีสันสดใสนะคะ เอาไว้ทานอาหารก็ได้ นั่งเล่นก็ได้เนาะ ตรงนี้นะคะ จะมีมุมชากาแฟเนาะ ต้มน้ำร้อนได้นะคะ มีกาแฟต่างๆ มีชาน้ำตาลครีมเนาะ ให้บริการนะคะ ส่วนด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นตู้เย็น เย้ ได้พักที่ที่มีตู้เย็นแล้ว ในนี้นะคะ เราก็จะไว้เก็บของเก็บเครื่องดื่มเนาะ ถ้าเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกเราก็จะซื้อมาเก็บไว้นะคะ มีโซฟาจิ๋วอยู่ตรงนี้เนาะ บนโต๊ะมีแอปเปิลให้2ลูกนะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าให้ทานได้หรือเปล่านะ แต่คิดว่าน่าจะให้ทานค่ะ ตอนนี้ก็ 11 โมง 22 นาทีเนาะ เรามีเวลาอยู่ที่นี่ประมาณ 16 ชั่วโมงนะคะ นี่ภายในห้องนะ ก็จะรวมๆแล้วก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้เลยค่ะ ทีนี้นะคะก็จะมาเปิดกระเป๋ากันค่ะ มาไทยนะคะ จอยก็จะมีขนมเนาะ ของฝากเล็กๆน้อยๆนะคะ เอามาฝากที่บ้าน ก็จะซื้อตาม LAYOVER ต่างๆเนาะ ตอนไปอังกฤษก็ซื้อมา ตอนไปฟิลิปปินส์ก็ซื้อมานะคะ อันนี้ก็มีครัวซองเนาะของคูเวต จอยชอบมาก แล้วก็เจ้าเป็ดน้อยค่ะ ไปด้วยทุกทริปเลย ส่วนฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีครัวซองเหมือนกัน มีขนมคล้ายๆแยมโรเนาะ อันนี้ซื้อที่คูเวตค่ะ อร่อยนะ ทานกับนมไมโลกาแฟอะไรเงี้ย แล้วก็มีขนมนูเทลล่านะคะ เราก็พกขนมเพื่อที่จะมาเป็นของฝากแล้วก็มาทานเองด้วยนะ ส่วนขนมซองนี้ก็จะเป็นคล้ายๆคอนเน่เนาะของไทยนะคะ อันนี้เจอที่อังกฤษก็เลยลองซื้อมาทานดูค่ะ อันนี้จะเป็นมาม่านะคะ มาม่ากระป๋อง จอยเป็นคนชอบทานมาม่ากระป๋องมากๆนะ เวลาไปเจอที่ไหนนะคะ ก็จะซื้อมาชิม ซื้อมาเก็บไว้นะคะ แล้วก็ซื้อมาเป็นของฝากด้วย นี่เป็นเลค่ะ เลมีหลายรส รสแปลกๆเนาะ ชีโต๊สนะคะ รสชีส อันนี้ก็น่าทานมาก นี่ก็เป็นเลอีกรสหนึ่งค่ะ แล้วก็จะมีขนมต่างๆเนาะที่พกมาเผื่อไว้หิวนะคะ อันนี้จะเป็นครัวซองค่ะ ช็อกโกแลต ราคาไม่แพงนะ ห่อหนึ่งไม่ถึง100 อันนี้ซองจิ๋วๆค่ะ น่าจะประมาณ 20 บาทได้ ซื้อที่คูเวตเหมือนกันค่ะ แล้วที่ไฮไลท์ของวันนี้นะคะก็คือจอยเอาคุนาฟ่านะ มาจากคูเวตด้วยค่ะ คุนาฟ่าเป็นยังไงหน้าตาน้องเป็นอย่างนี้ น้องก็จะเป็นขนมหน้ายุ่งๆหน่อยนะคะ มีไส้ครีมนะ อร่อยมากๆเลยค่ะ จอยก็เลยนำมาเป็นของฝากแล้วก็นำมาทานที่ไทยด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะจอยก็อยู่ที่โรงแรม Holiday Inn กรุงเทพนี่เอง เย้ นี่เป็นการกลับกรุงเทพครั้งที่2ของจอยนะคะ ตั้งแต่บินมาในรอบ 3 เดือน วันนี้นะคะมีเลสแค่ 15 ชั่วโมง ออกไปหาอะไรทานแล้วก็ไปช้อปปิ้งซื้อของกลับบ้านกันนะ เฮ้ย
ก่อนออกไปข้างนอกนะคะ รู้สึกว่าตัวเองมึนๆไม่ไหวเนาะ ก็เลยขอทานอะไรหวานๆรองท้องซะหน่อยนะคะ นี่ช็อกโกแลตของโปรด นูเทลล่าของเรานี่เอง ไฟท์ที่จอยบินมานี้นะคะ ออกจากคูเวตตั้งแต่ 5 ทุ่มเนี่ย แต่ว่าจอยต้องเข้าบีฟนะคะ ตั้งแต่ 3 ทุ่มเนาะ ทำให้เรามาถึงกรุงเทพเนี่ย เป็นเวลาประมาณ 6 โมงเช้าคูเวตนะคะ พอเทียบกับเวลาไทยก็จะ ประมาณ 10 โมงเนาะ
มากรุงเทพนะคะ เอาเสื้อผ้ามาแค่ชุดเดียวนะ ก็เลย เนี่ยได้มาเสื้อเชิ้ต1ตัวกับกางเกงสีขาวขาสั้นนะคะ ผมก็ปล่อยเอานะ หลังจากที่เราเกะหนังยางแกะอะไรเรียบร้อยแล้ว ต้มหูใส่ไว้สักหน่อยพอ กรุบกริบนะคะ
ดูจากพยากรณ์อากาศแล้ว วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนค่ะ ก็เลยตั้งใจว่าจะไม่ไปไหนไกลเนาะ เดินไปข้างๆโรงแรมนะคะ ตามสกายวอล์กก็จะไปเซ็นทรัลเวิลด์ก็ได้ ไปหาอะไรทานแล้วก็หาซื้อของใช้ที่นั่นกันค่ะ ร้านนี้ก็เป็นชานมไข่มุกร้านโปรดค่ะ มาถึงแล้วก็ต้องดื่มสักแก้วหนึ่ง หลังจากนั้นนะคะก็แวะช้อปปิ้งนิดนึงค่ะ ซื้อของใช้ที่จำเป็น ไปดูร้านหนังสือร้านเครื่องเขียนกัน ชีวิตขับเคลื่อนด้วยเครื่องเขียน โอ้ยน้องสมุดน้องน่ารักมากๆเลย เห็นแล้วก็อยากได้ สงสัยจะต้องจัดสักเล่มแล้วล่ะค่ะ น้องๆเครื่องเขียนน่ารักมากๆเลย ถ้ายังไงขอตัวไปเดินช็อปเพลินๆก่อนนะจ๊ะ มาเจอหนังสือเล่มหนึ่งนะคะที่เคยอ่านเล่มนี้จะบอกว่าดีมากเลยนะ ต้องไปหาอ่านกันดูนะคะ ปากกาสีสีเยอะมากนะคะ เห็นแล้วก็อยากได้ทุกแท่งเลย กล่องดนตรีน่ารักมากๆเลยค่ะ หวานกรุบ ทีนี้ก็ถึงเวลาทานของอร่อยกันแล้วค่ะ วันนี้นะคะจอยเลือกทานซูกิชินั่นเอง สำหรับวันนี้นะคะที่เลือกเนาะก็จะเป็นเซตบุฟเฟ่นะคะ 699 บวกนะ รวมแล้วก็ประมาณน่าจะ700 กว่านะคะ ในเซตสั่งได้ไม่อั้นเลยนะ มีทั้งเนื้อวัวเนื้อหมู แถมยังมีกุ้งดองซีอิ๊วนะคะ ปลาแซลมอนซาชิมิให้ด้วย น่าทานมากๆเลย นี่จิ้มวาซาบิโชยุ อร่อยมากของโปรดเลยค่ะ จะลองทานห่อสาหร่ายก็อร่อยเหมือนกันนะ กุ้งชิ้นโตๆค่ะ ทานกับแซลมอนแล้วก็สาหร่าย ต่อไปก็จะเป็นปฏิบัติการนำน้องหมูลงเตานะคะ น่าทานมากๆเลย อิ่มแล้วนะคะ อร่อยมากนะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะกลับโรงแรมนะคะ เดินเล่นเพลินๆเนาะ ดูบรรยากาศแถวนี้นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้ว บรรยากาศก็เลยไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เนาะ เดินกลับโรงแรมนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นสกายวอล์กเดินไปโรงแรมได้เลยนะ ถึงแล้วนะ ทีนี้ก็ขออนุญาตแวะเซเว่นนะคะ ซื้อของกลับไปตุนซะหน่อยนะ ขาดไม่ได้เลยนี่ค่ะของโปรดมาม่านะคะ ทุกชนิดเลยนะ อันไหนที่จะเป็นรสเกี่ยวกับซีฟู้ดนะคะ รสเผ็ดหน่อยเกี่ยวกับกุ้งอะไรแบบเนี้ย จอยก็จะชอบทานมากๆเลย หยิบใส่ตะกร้าเลยค่ะ ที่ขาดไม่ได้นะคะ ขนมหวานด้วยค่ะ ขนมหวานก็ชอบมากโดยเฉพาะขนมไทยนะคะ หยิบใส่ตะกร้าเลย เอาไปฝากน้องๆด้วย แล้วก็นำไปทานเองด้วยนะคะ เรียบร้อยของเต็มตะกร้าแล้ว จ่ายตังกลับห้องดีกว่า นี้ได้ของมาเยอะเลยค่ะ ของกินกาแฟเนาะ ขนมหวานนะคะ กลับมาถึงโรงแรมแล้วนะคะ ตอนนี้จอยก็เหลือเวลาอีกประมาณ 5 ชั่วโมงนะคะ ก่อนบินกลับ ถ้ายังไงต้องขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะ ฝันดีนะเจ้าเป็ดน้อย ถึงเวลาลงไปรอบัสแล้วค่ะ ได้เวลากลับบ้านแล้ว บรรยากาศรอบๆโรงแรม ระหว่างรอรถบัสมารับนะคะ ขึ้นรถบัสแล้ว เตรียมตัวออกเดินทางไปสนามบินกันค่ะ ถึงสนามบินแล้วขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ นี่สมุดโน้ตที่ซื้อมานะคะ ได้มาปุ๊บก็เขียนปั๊บเลย นี่ก็เขียนไปเกือบครึ่งเล่มแล้วนะ เอาไว้จดตารางบินง่ายๆคร่าวๆค่ะ น่ารักมากๆเลย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ